เสี่ยนิว นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดคฤหาสน์ที่เซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของนกน้อยในปราสาทแก้วคริสตัลพาเลซคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ผลงานในลีกนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาของทั้งสองทีม ดูทรงแล้วมีทีท่าว่าใกล้เคียงกันแบบสุดๆ หมุนมาเจอกันเองในนัดนี้ถือว่าถูกเวลาพอดี ในการช่วงชิงพื้นที่ในอันดับที่ดีกว่าในตารางคะแนนเจ้าบ้านเจ้าของคฤหาสน์อย่างเสี่ยนิวนิวคาสเซิลปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ แปด ของตารางคะแนน ผลประกอบการดูแย่กว่าความคาดหวังของชาวประชาอยู่บ้างเล็กน้อยแข่งแปดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สามยิงยี่สิบเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียบวกอยู่สิบเอ็ดลูกและมีสิบสามคะแนนห่างจากทีมอันดับหนึ่งของลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ไกลถึงเจ็ดแต้มฟอร์มยังต้องการความแน่นอนมากกว่านี้ถึงจะน่าพอใจในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซผลงานช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติของพวกเขาปัจจุบันอยู่ในอันดับที่เก้าของตารางแข่งแปดชนะสามเสมอสามแพ้สองยิงเจ็ดเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียเป็นศูนย์และมีคะแนนอยู่สิบสองคะแนนเท่ากันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตามหลังนิวคาสเซิลอยู่หนึ่งคะแนนแม้ฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงแต่ก็ยังเลี้ยงทรงตัวเองไว้ได้ในช่วงกลางของตารางคะแนนนัดล่าสุดของนิวคาสเซิลผลงานก็ยังไม่ค่อยน่าพอใจเมื่อพวกเขาบุกไปเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาสองประตูต่อสองแบบน่าเสียดายเพราะจากชื่อชั้นและความน่าจะเป็นตามหลักคณิตศาสตร์แล้วพวกเขาน่าจะกลับออกมาด้วยสามคะแนนเต็มแต่เวสต์แฮมก็ไม่ได้หมูนะคะที่จะยอมให้หม่ำได้ง่ายๆจบเกมเลยลงเอยที่เสมอกันไปแบบทีมเยือนน่าจะเสียหายมากกว่าหากวัดจากตาเปล่าที่มองทั้งสองทีมผลงานคุ้มดีคุ้มร้ายไม่น่าจะเป็นอะไรที่เสี่ยนิวจะพอใจมากนะนัดนี้ได้เล่นในบ้านงานไม่น่ายากจนเกินไปยังไงนัดนี้ก็คงมองไปที่สามคะแนนเต็มเท่านั้นเพื่อเรียกขวัญกำลังใจและกอบกู้ศรัทธาในส่วนของแฟนบอลบวกกับนักลงทุนทั้งหลายว่าไปนั่นส่วนคริสตัลพาเลซผลงานยังน่าห่วงมากกว่าฟอร์มที่ผ่านมาไม่มีนิ่งให้น่าเชื่อมั่นได้เลยเหอะพ่อคุณล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาศูนย์ประตูต่อศูนย์ทั้งที่ก่อนหน้านั้นบุกไปเอาแต้มใหญ่จากโอลด์แทรฟฟอร์ดมาได้มันมาแท้ๆผลงานแกว่งเป็นไข่หมาแบบนี้มาเจอกับนิวคาสเซิลที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองแบบน้ำใกล้แตกเต็มทีมองว่านัดนี้เป็นงานหินของคริสตัลพาเลซแน่ๆอย่างไม่ต้องสงสัยคู่นี้จัด head to head กันมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้งเป็นนิวคาสเซิลที่งานดีกว่าชัดเจนชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด และแพ้ ห้า ดูทรงดูท่าและคิดว่าเจ้าบ้านต่อให้งานแย่แค่ไหนก็ไม่น่าแพ้ได้ในบ้านของตัวเองแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นสำหรับโลกของฟุตบอลอย่างสองนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันมาก็จบลงที่ผลเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ทั้งบ้านนิวบ้านคริสงานนี้เลยไม่ใช่งานง่ายแน่ๆที่นิวคาสเซิลจะสามารถเอาชนะจนทิ้งห่างสบายสตาร์ทแบบหายห่วงเรียงสีเรียงนัดก็จัดมาให้เห็นกันแบบจะๆกันเลยว่าเจ้าบ้านดูทรงจะดีกว่าฟันธงแต่เกรดจบเกมสำหรับคู่นี้เชื่อว่านิวคาสเซิลชนะได้แต่ก็ไม่ง่ายแน่นอนคริสตัลพาเลซน่าจะสู้ไหวยื้อได้ในระยะหนึ่งแต่สุดท้ายก็จะพ่ายแพ้ไปเมื่อจบเกม